ห่วงไม่ได้อยู่กับลูกสาว ห่วงไม่ได้อยู่กับลูกสาวห่วงไม่ได้อยู่กับลูกสาว บ้าน 50 ล้าน ใบเตย-ดีเจแมน เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์ 24 ชั่วโมง ต้องบอกว่าวินาทีนี้สังคมกำลังจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคู่ของนักร้องสาวลูกทุ่ง ใบเตยสุธีวรรณ หรือใบเตยอาสยามกับสามี ดีเจแมน พัฒนพล โดยนักร้องลูกทุ่งดังคุณแม่ลูกหนึ่ง ใบเตยสุธีวรรณ หรือใบเตยอาสยามก็ถูกเอาคลิปพาชมบ้านหรู 50 ล้านบาทออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยอีกคลิปที่ถูกพูดถึงก็คือใบเตย เคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า ได้เปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านเปิดทั้งวันแบบฉ่ำๆไม่ห่วงเรื่องค่าไฟ เพราะไม่ได้เป็นคนเสียสามีเป็นคนเสียนอกจากนี้ยังมีของแบรนด์เนมวางอยู่ทุกจุดของบ้านอีกด้วย ในขณะที่ชาวเน็ตมีการเข้ามาตั้งข้อสังเกตจากคลิปที่เห็นต่างๆมากมาย ซึ่งชาวเน็ตก็ได้ตั้งข้อสงสัย อาทิในคลิปนี้มีให้คิดหลายจุดนะทั้งเรื่องตังให้ภรรยาเก็บหมดเรื่องบ้านเป็นบ้านตัวอย่างซื้อแล้ว เข้าอยู่ได้เลยสามารถไปเทียบทำลายกับหลักฐานต่างได้ แล้วก็บอกว่ากระเป๋าก็ช้อปปิ้งมาตังที่ได้จากการร้องเพลง ยังไม่ถึง 10% ถ้างั้น ต้องดูต่อว่าตังที่เหลือคือจากไหน รวมถึง ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นที่ถูกขุดและถูกพูดถึงในโซเชียลอย่างมาก ใบเตยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เผยว่า สิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือจะไม่ได้ร้องเพลงหนูเป็นนักร้องที่มีคอนเสิร์ตทุกวันทุกปี แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องหนูไม่ได้ทำสิ่งที่หนูรักสักวันมันเสียใจมากที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก ในฐานะคนขยันคนหนึ่ง ณ วันนี้อยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมนว่า เราสองคนไม่ได้เป็นคนโลภเลยไม่ได้หวังที่จะมีตังจากสิ่งทุจริต และผิดกฎหมาย เพราะเราทำงานมาในวงการได้ตังมาจากความสุจริต และเรามีหลักฐานทุกอย่าง ขณะที่ดีเจแมนเผยต่อว่าผมมั่นใจ 100% สำหรับหลักฐานที่เขากล่าวหามาเราตอบได้หมด อย่างไรก็ตามน้องชายของใบเตย ได้กล่าวสรุปว่า หากต้องมีการประกันตัวยอมรับว่าครอบครัวไม่มีตังเพียงพอ ต้องทำใจค่ะเราต้องยอมรับว่าเลเวลของพี่แมนกับพี่ใบเตยมาถึงจุดนี้มันมีตัวอย่างมาแล้ว และในตัวอย่างไม่มีใครรอดเรารู้สึกว่าเป็นเวลาเหมาะสม ที่ต้องพูดอะไรบ้าง เพราะก่อนหน้านี้อยู่ในการรวบรวมหลักฐาน ตามกระบวนการถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดเราคุยกันเสมอในบ้าน ส่วนเรื่องร่ำรวยผิดปกตินั้นขอชี้แจงว่าพวกตะนม